พระเถราจารย์ 5 แผ่นดินครับคุณผู้ชม หลายคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนจะเคยได้ยินว่าตัวกูลูกพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธงองค์อาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้เป็นวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุนนะฮะที่ได้กล่าวไว้ก่อนท่านจะละสังขารประวัติหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับอมตะเถระ5แผ่นดินวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยท่านได้เข้าอุปสมบทโดยมีหลวงพ่อศรีดาครับเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วตอนนั้นได้รับฉายาว่าฐิตสีโลแปลว่าผู้มีศีลที่ตั้งมั่นครับจากนั้นได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆในแถบนั้นเนี่ยเป็นเวลาสักประมาณ4 ปีก่อนออกแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆครับเพื่อศึกษาวิชาแล้วก็วิปัสสนาธุระในขั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ หลวงปู่หมุนเนี่ยก็ออกธุดงค์ตามป่าตามเขาโดยธุดงค์ด้วยเท้าเปล่านะครับมาอย่างกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละเพื่อเล่าเรียนวิชาคัมภีร์มูลกระจายสูตรครับในช่วงหนึ่งท่านศึกษาวิชากับสมเด็จพระสังฆราชแพร